นะครับวันนี้เราก็อยู่ในช่อง Big Boss Talkady จี้แล้วหัวเราะ วันนี้นะครับเราจะมา เล่น map parkour นะครับ ซึ่ง map นี้มันก็แบบ map คนเทพนะ map คนเทพนะทุกคน คือแบบ map เห็นไหม map มันยาวมากเลย คือผมจะเล่น map parkour นะครับ แล้วถ้า ผมแพ้มีคนอื่นที่ไปเส้นชัยก่อนผม ผมจะไปเล่นแบบเฟดดี้ของคนอื่น นะทุกคนว่ามันหลอนแค่ไหน โอเค เดี๋ยวเตรียมตัวไปเลย โอเค ไปดูในเกมกันเลย นี่เราก็มาอยู่ในเกมกันเรียบร้อยนะทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันเรียบร้อยนะทุกคน เราจะต้องเอาของก่อนนะ เริ่ม อย่าโกงดิ เป็นไง เฮ้ย เฮ้ย ไป แต่คนที่ ตายไหมนะ ไม่ตายว่ะ นี่ฮะ คนเทพ step มันจะต้องโดดแบบนี้นะ นี่ trick ในการโดดแบบ2บล็อกแบบนี้ คือเราจะต้องแบบกดกระโดดไปเลยฮะ เราไม่ต้องสนใจอะไรมากนะทุกคน แล้วรอก่อนไหม แล้วเขาพอมาตรงนี้เราก็ตกปื้มตกลงไปเลยเพื่อน ไม่ ทุกคนผมจะไม่เล่นโกงนะ อันนี้ผมไม่ได้ใช้แฮกการกระโดดนะทุกคน ผมลืมไปมันมีแฮกกระโดดด้วย ใครไม่ชอบมุมมองแบบนี้บ้างขอคอมเมนต์ด้วยนะครับ ใครไม่ชอบ โอเค ต่อเลย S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  ชึบชึบ เฮ้ยทุกคนจะไปถึงเส้นชัยโอ้ยังไปไม่ถึงเดี๋ยวโอ้โห มันเก่งกระโดดว่ะทุกคน รู้จัก เอ้ยไม่ตกเหมือนจะตกแต่ก็ไม่ตกอะครับโอ้โหเมื่อกี้ผมลีลาเกินไปนะเสียดายเลย ลีลาเกินไป โอ้โหอันนี้ก็สู้กับคนเทพไม่ได้หรอกครับ นี่อันนี้ผมใช้แฮกมือยาวเป็นไงโคตรโกง อันนี้ผมไม่ใช่แฮกนะ ไปเพื่อน ก็ขออภัยสำหรับ การผิดกฎการเล่นด้วย นะทุกคนเมื่อกี้มันเล่นเป็นไง ใช้แฮกมือยาวนี่ จริงๆมันก็ไม่ได้มือยาวนะ พลังมือยาว แตก <laughs> ยา โอเค คิดอย่างนั้นเหรอ ว่าจะชนะข้าไม่ได้อ่ะเอ้ยไม่ใช่ว่าจะชนะข้าได้ นะทุกคน แกล้งเขาหน่อยนะทุกคน แต่มีคนหาโกงหรือเปล่าไม่ได้โกงนะอันนี้จริงจังผมไม่ได้โกง นะทุกคนผมไม่ได้โกงดักอยู่ไหนดีวะ ไม่ดักดีกว่าทุกคนเดี๋ยว เขา หาผมว่าผมโกงนะ จริงๆพี่ไม่ได้โกงนะน้อง มันรู้ด้วยเหรอ โอเคเราไม่ต้องผลักเขา นะทุกคนผมจะใช้มือยางยืด เร่งไปดีๆเราไกล เป็นไง เตรียมตัวแตกได้เลยน้อง แตกกลางอากาศ บอกเลยค่ะข้าเป็นแอดมิน เป็นโต๊ะ ชึบแตก เจะตก ไม่ได้ข้าจะต้องเอาดาวของข้าคืน อ้ายเย้ชนะแล้ว ก็คงมันเก่งอะครับระดับคนเทพระดับแฮกเกอร์ครับ นะ มันจะต้องเก่งอย่างอยู่แล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย